ตื่นสายเกิน
ตื่นสายตื่นคนแรกค่ะบอกเลยตื่นไวกว่าทุกคน
ไปอูด้งหาอะไรร้อนๆไง
เอาเร็วมีข้าวฟรี
อูด้งไหม
หาอะไรร้อนๆเนี่ยข้าวโรงแรมเสิร์ฟใหม่ๆ
ครับ
รีวิวดิรสชาติมีอะไรบ้างเปรี้ยวหวานมันเค็มมีอะไรบ้างที่บอกว่าเฉยๆนะจืด
เปรี้ยวหวานมันเค็มมันไม่มีเลยเหรอวะ
มันไม่ติดมาสักรสเลยเหรอ เฮ้ย ของขวัญ
อันนี้ของทุกคนอันนี้ของปอนี่พี่เขาให้ปอเป็นพิเศษ
ชั่วโมงเร่งด่วนคนนี้ทำทำเกมแล้ว
แต่ตัวนี้ไม่ไม่เคยอั้นให้คนอื่นรอ ไม่เคยอั้นเวลาอะไรรีบๆนะติดตลอด มาตลอด
ใครพี่ป๊อตเหรอ
ไอ้ปอยังไม่บ่อยเท่าพี่ลีเนี่ยสเต็ป
กินโคตรน้อยเมื่อวาน
โคตรเยอะ
กินอะไรบ้าง
กินหมูกินไก่แซลมอน
สั่งข้าวก้อนมากินก้อนเดียว
ไม่รู้สึกกูเห็นมึงกินอยู่ก้อนเดียว
เออ
หมูมึงก็กินไม่หมด
แกมทำอะไรก็ได้
หมูหมูก็กินไม่หมดเพราะกูก็นั่งกินกับมึงกูเห็นแบบมันลดนิดเดียวเอง
กูกินหมูกินไก่กินหมูกินไก่กินหมูกินไก่
เต็ง เต็งม่วง
เต็งม่วง
ไม่ไม่ไปส่งสนามบินหรอวันเนี้ย
ฮะไม่ไม่ได้ไปส่ง
จบแล้ว
ที่แล้วไปอ่ะ
ก็ปีนี้ก็ไป
พี่พลอยบอกให้ผมมามา ไม่งั้นแฟนคลับเขาจะเสียใจนะ
ทำไมป๊อกป๊อกไม่ได้อะ
สวัสดีครับ
ได้ละ
เจอกันอีกสามเดือน
ไปไหน
เจอเจอกันเดือนเดือนเมษามั้ง
ไปไหนอ่ะ
ดีท้ายสามเดือนนอนอ้วนอยู่บ้าน
เลี้ยงแมวเลี้ยงแมวเฮ้ย
เลี้ยงแมวเนี่ย
ไม่เลี้ยงให้แม่เลี้ยง
ไม่เสื้ออะไร
เสื้อทีมแปด โอเค
Imposter imposter
แหมจะกลับบ้านแล้วตาลอยไม่บอกนะทุกคนไม่บอกว่าไปโดนอะไรมาให้ทุกคนไปคิดเอาเอง
จะร้องไห้
ดูแลหน่อย
ดูแลไงดูสภาพ
ดูแลไม่ได้ดูได้แต่สภาพ
บรรทัดทองบรรทัดทอง
ดูดิ
เตี๋ยวบ้านโอม
ก๋วยเตี๋ยวบ้านโอมเหลือเงินเท่าไหร่
เก้า
เก้าแสน
ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบบาทเลยร้อยหนึ่ง ตังอยู่ร้อยหนึ่งครับ
ถึงเวียดนามจังเว้ย
อาหารโรงแรมเว้ย
สเต็กโรงแรม
อาหารโรงแรมเว้ย
คิดถึงเวียดนามแมคโดนัลล์
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บอกแล้วไปหาสาว NTNZ
เอาตั้งแต่บนเครื่องบินเลยเหรอสงสัยแอร์โฮสเตสถูกใจ
NTNZ เขาได้เบิร์ดได้เบิร์ดอ่าโดนกูเล่นแล้วไม่อยู่อ่ะ
ถึงไทยสักที
เป็นไงบ้างพี่บอมกับการแข่งขัน เอ ไอ ซี รอบนี้
เราก็ต้องเข้าสุดเลยครับว่าเราได้แชมป์มา
หรือคิดอยู่แล้วว่าไทยต้องเจอไทยอยู่แล้วหรือไม่ได้
จริงๆผมคิดว่าลีกไทยเราเนี่ยยังไงก็ได้เข้าชิงอยู่แล้วแหละไม่รู้ว่าจะเป็นดี final หรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ต้องมีทีมไทยในรอบชิงครับคิดไปแล้ว
การเดินทางกับกระเป๋า American Tourister
รู้สึกดีมากครับมีเสื้อผ้ามีลำโพงพี่โอมมีรองเท้า
มีของฝากบ้างไหมไม่มี
มีรองเท้าผมด้วย
มีแต่คนฝากของผมมาคิดดู
จุ
แต่กระเป๋าเอาอยู่นะครับ
กระเป๋าเอาอยู่
จุเยอะ
ถึงจะแน่นๆแต่ก็เอาอยู่ ถึงจะแน่นแต่ก็เอาอยู่
วิ่งกลับไปเอาอะไรมา
กลับไปเอาไอ้นี่มีพาสปอร์ตไงก็เลยกลับไปเอา
อ๋อเกือบแล้ว
เกือบลืมแล้วผมวิ่งแบบห้องน้ำแม่งก็มีหลายห้องเหลือเกินแม่งหลง
เดินอีกห้าประตูครับ
ขาล่างก็ได้
เกือบแล้ว
พ่อหนูเองนะ
ไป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 ถ่ายรวม
คืออะไรถ่ายรวมทุกคน
ไปถ่ายรูป
ทุกคนดูล้อดิ อย่างลื่นนะทุกคน ผมมาจากเวียดนามนี่คือลื่นตั้งแต่เวียดนามเลยนะตัวนี้ วันนี้ผมจะมาเปิดกระเป๋าตั้งแต่ผมกลับมาจากเวียดนามว่ามีของอะไรนี้บ้างครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกระเป๋า American Tourister รุ่น Rollio ครับผม ก็ไปดูได้นะครับ เรามาเปิดกระเป๋ากันเลยดีกว่าทึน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  แท้แด นี่ก็คือของที่ผมเอากลับมาจากเวียดนามนะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ยังไม่ใช้ อันนี้คือซักมาแล้วครับผม อันนี้จะเป็นโซนของ Use and Clean นี่เลย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เขียนอยู่ว่า Use นะ Use and Clean ก็คือเป็นซองที่เอาไว้ใส่ของที่แบบแยกเป็นประเภทไว้ เราจะได้แบบไม่หลงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ผมใช้แล้ว ก็คือยังไม่ได้ซัก แล้วก็จะมีพวกอาหารเสริมที่ยังใช้ไม่หมดก็เลยเอาเก็บมาด้วยครับผม ส่วนตัวผมมองว่ากระเป๋า American Tourister รุ่น Rollio นะครับ ผมรู้สึกว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมติแฟนคลับหรืออะไรให้ของมาเนี่ยยังสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกนะ ก็คือพื้นที่ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะเลยครับผม ยังมีพื้นที่ของใส่ปกติแล้วก็ Use and Clean อีก สี่ ซองเนี่ยประมาณนี้ครับผมแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของกระเป๋า American Tourister รุ่น Rollio ครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก เพราะว่าผมใช้ตั้งแต่ตอนอยู่เวียดนามก็คือใช้สะดวกสบายครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือมี use and clean สามารถแยกของเป็นสัดส่วนได้ทำให้เราแบบไม่หลงว่าเราแบบเฮ้ยเอาของไว้ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทรงที่ทุกคนเห็นเป็นทรงกลมอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันจุของได้น้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับผมนะครับก็คือมันจุของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับช่องละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งกระเป๋า American Tourister มาให้ทีมเรานะครับที่ทีมเวียดนามก็รู้สึกว่าใช้ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้จบนะครับแล้วสนใจกระเป๋าเจ้า Rollio ตัวนี้ครับหรือไม่ก็สนใจกระเป๋า American Tourister รุ่นอื่นนะครับก็สามารถไปติดตามที่เว็บของ American Tourister ได้ครับผมสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมชอบกระเป๋ารุ่น Rollio มากๆนะครับก็มีด้วยกัน สาม สีนะครับผมมีสีดำขาวแล้วก็เจ้าตัวนี้เลยครับสีส้มนะครับผมแล้วก็มีด้วยกันถึง สี่ ขนาดเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมฝากติดตามทีม Talon ด้วยนะครับผมก็จะมีแข่ง RoV Pro League ซีซั่นหน้าแล้วครับผมก็ใกล้จะกำลังจะมาถึงแล้วฝากเชียร์พวกเราด้วยครับจะทำให้เต็มที่เอาแชมป์ต่อไปครับผม